ทีมงานมินิโฟนะคะ เราจะร่วมกับชาวสวนที่มีคุณภาพที่ผ่านมาตรฐาน จี เอ พี วันนี้เราจะพาไปดูกระบวนการจริงตั้งแต่ตัดอยู่ในสวน ไปจนถึงขั้นตอนการคัดแพ็คและส่งออกโดยบริษัทมินิโฟประเทศไทยจำกัด ร่วมกับบริษัทโยโกเอ็งดงหมิง เพื่อให้เห็นว่าทุเรียนไทยคุณภาพ ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างก่อนถึงมือลูกค้า
เราทำงานร่วมกับชาวสวนที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ผ่านกรมวิชาการเกษตรกำหนดตรวจสอบได้ทุกลูก เพื่อให้ผลผลิตปลอดภัย ไม่ใช้สารเคมี ไม่มีสารแคดเมียมและ บี วาย ทู มีความสะอาดปลอดภัยได้รับมาตรฐาน แผงมินิโฟเราจะตัดทุเรียนเฉพาะทุเรียนเนื้อแก่ที่มีคุณภาพ พร้อมส่งออกไปประเทศจีนโดยตรงครับ การที่ดูทุเรียนแก่อ่อนนะครับ มีหลายแบบหลายอย่างมากแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนตัวผมเอง ผมจะดูหนามครับ องค์ประกอบหนามต้องแก่หนามยุบขั้วต้องแข็ง ตูดต้องไม่ใส แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องเคาะลง ต้องเคาะเสียงปุกๆอย่างนี้
ของมินิโฟผมจะเน้นเคาะแล้วก็ดูหนามถ้าแก่ผมก็ตัดถ้าไม่แก่ผมก็ไม่เอาครับ
ผมตั้มมินิโฟครับ การดูทุเรียนแก่อ่อนของผมเทคนิคหนึ่งอย่างคือองค์ประกอบขั้วครับขั้วต้องแข็งครับ ไม่นวลสองหนามต้องยุบร่องต้องแห้งปลายหนามต้องสดครับ และที่สำคัญต้องเคาะลงครับ นี่ครับคือส่วนประกอบ การตัดทุเรียนแก่ของผมครับผม
เดี๋ยวเราจะมาพาคัดแยกเกรดอีกครั้งนะคะ ก่อนเข้ากล่องคัดบรรจุ เพื่อควบคุมคุณภาพของเนื้อทุเรียนอย่างเข้มงวด โดยใช้การแยกแข่งตามสีดังนี้ เกรด เอ บี เราจะใช้เป็นแข่งสีเขียว เป็นทุเรียนที่คุณภาพเนื้อดีมาก ราคาจะสูงเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการทุเรียนพรีเมียมแบบคัดพิเศษ เกรดเบอร์ ซี เราจะใช้เป็นแข่งสีน้ำเงิน เป็นทุเรียนที่เนื้อแก่คุณภาพดีเช่นกัน แต่อาจจะมีลักษณะภายนอกที่ด้อยกว่าเล็กน้อย หรือเนื้อน้อยกว่าเกรด เอ บี จึงมีราคาที่ย่อมเยากว่า ส่วนเกรดเบอร์ ดี เราจะใช้เป็นเข่งสีแดง เป็นทุเรียนที่มีน้ำหนักเนื้อแก่ดีมาก แต่น้ำหนักไม่ถึง สองกิโล รับประกันคุณภาพเนื้อในทุกลูก ทุกผลผลิตเราจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าทุเรียนที่ส่งออกจากเรา คือทุเรียนไทยคุณภาพอย่างแท้จริง ก่อนแพ็คทุเรียนลงกล่อง เราจะชั่งน้ำหนักทุกลูกอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำหนักตรงตามมาตรฐานที่กำหนด ไม่มีการโกงน้ำหนักหรือปิดบังลูกค้าอย่างแน่นอน ทุกกล่องจะได้รับการตรวจสอบก่อนปิดผนึกและจัดส่งไปยังลูกค้าปลายทางอย่างมั่นใจ ว่าทุเรียนที่ได้รับตรงตามคุณภาพและน้ำหนักจริงทุกประการ
โรงงานของมินิโฟได้มาตรฐานส่งออกไปจีน ร่วมกับโยโกเอ็นตงหมิง ทุเรียนไทย คุณภาพ พร้อมแล้ว เจอกันที่จีน